รายงานข่าวจากบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดหรือ เค ที แจ้งความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีทองเฟสที่หนึ่งช่วงกรุงธนบุรีถึงคลองสานระยะทาง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรภาพรวมการก่อสร้างคืบหน้าประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ล่าช้ากว่าแผนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของงานโยธาคืบหน้า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่าช้ากว่าแผน หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่งานระบบการเดินรถคืบหน้า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่าช้ากว่าแผน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางบริษัทยอมรับว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิวในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาส่งผลกระทบกับการดำเนินงาน แต่เวลานี้ผู้รับเหมาปรับเวลาการทำงานใหม่แล้วจากเดิม สาม กะเหลือเพียง สอง กะ และเพิ่มเวลาการทำงานแต่ละกะให้มากขึ้น มั่นใจว่างานจะเสร็จและคาดว่าจะเริ่มทดสอบเดินรถได้ในเดือนมิถุนายนนี้ รายงานข่าวจาก เค ที ยังแจ้งต่ออีกว่าขณะนี้เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนเพิ่งจะกลับมาเปิดเมืองอีกครั้งน่าจะเริ่มทยอยส่งอุปกรณ์ชิ้นส่วนสำรองที่ใช้ในการเดินรถไฟฟ้ารวมถึงขบวนรถที่จะมาเมืองไทยได้แล้วเบื้องต้นได้ให้ส่งส่วนของอุปกรณ์ชิ้นส่วนสำรองมาก่อนแต่ในส่วนของขบวนรถให้รอส่งมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากจีนที่จะมาดูแลเรื่องการทดสอบการเดินรถให้ โดยเวลานี้ยังไม่สามารถเดินทางมายังประเทศไทยได้เนื่องจากประเทศไทยยังไม่อนุญาตให้เที่ยวบินพาณิชย์เข้ามายังสนามบินของไทยได้ อย่างไรก็ตามสาเหตุที่ต้องรอเจ้าหน้าที่จากเมืองจีนก่อนนั้นเนื่องจากรถไฟฟ้าที่จะมาใช้กับสายสีทองเป็นระบบรถไฟฟ้าชนิดล้อยางขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติหรือรถไฟฟ้าไร้คนขับซึ่งเป็นระบบที่นำมาใช้ครั้งแรกในประเทศไทย รายงานข่าวจากบริษัทกรุงเทพธนาคมยังแจ้งต่อด้วยว่าขบวนรถที่จะนำเข้ามามีสามขบวนขบวนละสองตู้บรรทุกผู้โดยสารได้ตู้ละหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนใช้ความเร็วสูงสุดที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาในการเดินทางต่อเที่ยวประมาณสี่นาทีในส่วนของค่าโดยสารยังเป็นไปตามแผนเดิมในอัตราสิบห้าบาทตลอดสาย ส่วนการเปิดให้บริการนั้นทางบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี ที เอส ซี ผู้ติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและบริหารการเดินรถตั้งเป้าว่าจะเปิดให้บริการในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ทั้งนี้โครงการรถไฟฟ้าสายสีทองประกอบด้วยสามสถานีได้แก่สถานีกรุงธนบุรีสถานีเจริญนครและสถานีคลองสานเส้นทางเริ่มจากถนนกรุงธนบุรีเลี้ยวเข้าถนนเจริญนครผ่านห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามจากนั้นไปยังถนนสมเด็จเจ้าพระยาสิ้นสุดบริเวณที่หน้าโรงพยาบาลตากสิน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยครับ ส่วนใครที่ติดตามทางเพจ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆทาง UpFuture ได้ในคลิปวิดีโอต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ